สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วกับทิศใสพาเลาะ ก็หาแนวอยู่แนวกินคือเก่าล่ะพี่น้อง หลังน้ำป่าไหลหลากว่าสิมีปลา พอได้ไปกินแลงบ่ มาลุ้นกันครับผม แง่ในมันครับ หาปลาไปอออยู่พุ่น ไปครับ สิมาอออยู่ป่านี่บ่ฮะ ตอดมาตอดมา อึบ เสียบปั๊บ ซุ่มบ่ มีซุ่มบ่ ซุ่มบ่น้อ มีปลาซุ่มบ่น้อ มีปลาบ่ มีปลาบ่แถวพุ่นน่ะ เวลา เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว โอ้ย เอาอยู่บ่ โอ้ย หลุด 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 หลุดพี่น้อง หลุด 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 แก้มือใหม่ แก้มือใหม่ โอ้ย บ่มาสบจังหวะแถวนั้นนกเป็ดนี่เนาะ ปลาน้อยบ่ฮะ ตอนมา ตอนมา น่าจะมาออกกินปลาน้อยอยู่นี่นะ ปลานี่เนาะ อ๋อขาบไปแล้วพี่น้องขาบไปแล้วขาบพี่น้องขาบไปแล้วขาบไปแล้ว ไหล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  ปัดสวนพี่น้องปัดสวน โดนแท้บ้างนี่โดนแท้ ไปนี่มาพี่น้อง ปลาดุกบ่เหรอ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไหลนี้แล้วไหลนี้แล้ว อัดขึ้นเลยพี่น้องอัดขึ้นเลย อัดขึ้นมาเลยพี่น้อง ปลายังวะพี่น้อง ปลายังปลายัง ปลาเห็นกินต้มด้วนแล้ว โอ้ยหลุด อิหยังวะถอย ถอยทับถอยทับ ปลาอยู่ฝุ่นบ่ฮะ ไปไปดึงไปพี่น้องดึงไปแล้วดึงไปแล้ว แล่นไปแล้ว สวนครับสวน สวนครับสวน เดี๋ยวเราพี่น้องโอเคแล้วพี่น้อง มีรุ่นพี่น้องมีรุ่น มีรุ่นมีรุ่น จะมาหลุดอีกเด้อ หลุดอีกก็สิวางได้เลยเด้อบัดนี้ โอ้ยอีพ่อกูเอ้ย <laughs> สะพายปล่อยให้กินก็บ่กิน มึงดูล่ะพี่น้องโอ้ย <laughs> มาแต่บักเน่น เด็กน้อยเด็กน้อย <laughs> เก็บคือเก่าละครับเดี๋ยว จักหน่อยค่ำๆมืดๆก่อน พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะเอ้า ขึ้นหน่อยเขาเก็บปลานี่ก็ได้ เจ้าไปว่าแล้วเจ้าอย่าหาว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ไม่เดียวโดนเลยพี่น้องเห็นบ่เนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห อันตรายนี่เนาะนี่ สะบัด นี่อีก ครับ นี่ละรุ่นนี้ละมันกำลังหาวเดี๋ยวจัดเลยคำแล้วมันกำลังกินเนี่ยครับ เอาครับ ปล่อยก่อนครับปล่อยก่อน ทำงานลูกพ่อทำงานทำแล้ว ทุ่มเครื่องแล้ว โอ้ยฝั่งนั้นยังตึกดีอยู่ฝั่งนี้บ่ตึกปานใดตัวนี้ โอ้ปานขึ้นฝั่งพุ่นตัวนี้มันบ่น่ามาเลย <laughs> คันบ่มาค่ำมืดก็สิข้ามมายาก พู้นน่ะ ต้องโดนแล้วว่ะมันสิมีแต่อยู่ฝั่งเดียวแต่ปลานี่ ตบท้ายตบท้าย โอ้เลยกินปลาหน่อยอยู่นี่ หาวหาวมันหาวมันหาวเดี๋ยว ต้องโดนต้องโดน อ๋อตัวใหญ่เนี่ยคำเดียวอิ่มโลด กินแต่ตัวน้อยมันได้กินดุ ไปกินหยังปลาซิวมันใหญ่ตัวติดสวบหลายเที่ย แสดงว่าบ่เห็น เรื่องมันจั่งใดน้อเนาะบัดนี้เนาะ เอากินดูมึงกินดู ปล่อยให้กินเอา เอา จัด จัดขึ้นมา <laughs> ตึมตึม มาอีหลามาคำแล้วคำแล้วมา มา ไม่หาวหาว หาวพี่น้องหาวหาวหาว โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> รุ่นนี้แหละพี่น้องเอ้ย ทอดกำลังแซ่บทอดกินกับตำบักหุ่ง แซ่บคัก โอ้โอ้ โอเคอยู่โอเคอยู่เริ่มแล้วเริ่มหาวแล้ว ปล่อยให้เขาล่ะพี่น้องเนี่ยปล่อยเขาถุง <laughs> ถุงกะห้างบ่ได้ซื้อใหม่ โอ้ปลาหาวยามมื้อคืนตัวปลาเอานี่เนาะ อ๋อบางสุดท้าย มัน บ่คือดังที่คิดเลย คันคือดังที่คิดก็สิม่วนอยู่น้ำนิ่งจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำบ่นิ่ง ฝนก็ตกบ่เซาหมดเบื่ออีก2มื้อ มื้อฮื้อก็สิน้ำอีกตลอดอีก ปีกาย เดือนเก้าน้ำยังแห้งคอลออยู่ <coughs> ปีนี้เดือน7โอ้ยจะมาปวดมาโพ จนบักเขียจนบักพริกสิโค่นเน่าตาย บ่ได้เฮ็ดงานมื้ออื่นก็สิไคอยู่ดอก ไปโอเค พอ โอ้สรุปมื้อนี้ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บบ่แล้วแลง บ่ได้ทอดกินกับบักตำบักแตงตำบักถั่วอยู่ นี่นะพี่น้องพอทอดอยู่ดอก กะ เกือบบ่คุ้มค่าเกือบเป็นฟ้าว ค่ำแล้วก็สิได้อวยแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมืดค่ำแล้ว พุ่น เอา สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ